แล้ววันนี้วันเกิดคุณรูเบลพาคุณรูเบลไปเที่ยวไหนดีนะ
ดีค่ะ Rubel's Vlog วันนี้เราจะพาคุณรูเบลไปเที่ยวที่คาเฟ่เขาใหญ่พร้อมอัปเดตสถานที่เที่ยวกัน
มาทางนี้
ที่แรกเลยก็คือ Lost Cafe คาเฟ่ลับในเขาใหญ่ ทางเข้าอาจจะดูลึกลับไปบ้าง แต่บรรยากาศน่ารักมาก มีสนามหญ้าสีเขียวให้น้องๆได้วิ่งเล่น เราสามารถพาน้องเข้าไปนั่งในห้องแอร์ได้ด้วยนะ ตัวอาคารทาด้วยสีเขียว ให้ feel สไตล์ homey cozy บรรยากาศเหมือนนั่งจิบกาแฟอยู่ในต่างประเทศ
ไป เร็ว
อาหารก็มีให้เลือกเยอะมาก ทั้งขนม homemade กาแฟแล้วก็non-coffee ที่สำคัญ มาร้านนี้ไม่ต้องห่วง ต้องได้รูปกลับไปลงใน IG แน่นอน เพราะว่ามุมถ่ายรูปเขามีเยอะมาก พอคุณรูเบลมาถึงก็เดินสำรวจอย่างนี้แหละ
อุ้ยมี
นี่นี่
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เร็ว
สวยจังเลยโอ้ยสนามหญ้า
ส่องกระจกก่อน เร็วมาส่องกระจก
สนามหญ้ากว้างมากเลยมีอย่าเพิ่งกวนขอเบลสำรวจแป๊บนึงดิ
เร็ว ส่องกระจกก่อน
อุ้ยตายแล้วนี่ใครสวยจังเลย
รูเบล รูเบล
เรียกทำไมมี
ฮะ
เรียกหนูจังเลยเห็นว่าเป็นมีหรอกนะหนูยอมไปหาก็ได้ มีทำไรอ่ะถ่ายรูปเหรอ ถ่ายต่อเถอะหนูแค่เดินมาโฉบ
รูเบ ล ดูเขานั่ง
นั่งกำลังสบายเลยมี
ไป ไปเบล
ไปไหนอ่ะ ฮะไปไหน อ๋อย้ายที่เหรอ อ๋อตรงโน้นก็ดีนะมีนั่งสบายเหมือนกัน มามีมานั่งนี่มานั่งนี่
เหมือนรู้เลยนะ
เดี๋ยวหนูนั่งก่อนเดี๋ยวหนูจะนั่งตรงนี้นี่ แล้วเดี๋ยวมีนั่งไปนะหนูไปนั่งตักปีดีกว่า นี่ค่ะหนูหิวนม เอานมให้หนูกินหน่อย
อะไรไม่โทรไม่ถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปแล้วได้กินนมมาเปล่า
ไม่ถ่ายแล้ว
ฮัลโหลปี มาเอามีไปเก็บที ถ่ายรูปจนเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ไป ไปป่ะพาไปตักแอร์ ไปแล้วไปก็ได้
เนรมิตเหมือนป่าหิมพานต์เลย คือมันจะสวยมากคือเขาจะตกแต่งแบบทางเดินเป็นแบบ เป็นมอสอะมอส
กินอันไหน
แบบไปพ่นนี่สวงสวรรค์ดีเลย
แซ่บจิเอาอันไหน
สวยมาก
เอาไหนต้น
คนไปเยอะ ลองรถ
นี่ เอาอันนี้ไหม อันนี้ไหม
ไปกี่วันอะเมืองใหญ่ นะ ได้รอบจะมีความขลังมากถ้าเกี่ยวกับพญานาคนะ
อะไร
เช่น แต่ตอนนี้ลึกแล้ว
รูเบล
ผมบอกว่าไอ้ที่ว่า เอากล้องลงปรากฏว่าพอลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆยิ่งลึก ร่างไม้ยิ่งรัดตัวเข้ารัดตัวเข้าเขากลัวว่าจะออกมาไม่ได้
อันนี้เจ๊กินไหม
เร็ว
อุ้ย น่ากินจังเลยมีนี่คืออะไรหรอ
หนมไงมี
นี่อันนี้คือ อะไร นั่งก่อน ทำไง ขอมือ ก่อนนี่วันเกิดคุณรูเบลใช่ไหมคะ
กินไม่สนใจใครเลยชิ้นใหญ่ด้วยแบล
อร่อยจังเลยมี หนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
เกิดได้กินประจำ ที่บ้านก็มีแป๊บหนึ่งก็หมดแล้วให้ขอมือหน่อยสิ
ใส่อีก
ปั้งก่อน หักให้แม่หมุมใหญ่ไป ติดคอ
อันนี้วันเกิดเบล
เกิดเบลก็ให้ชิ้นเล็กก็ได้
นั่งก่อน นั่ง ปัง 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 ปังก่อนปัง ปัง ปัง ปังก่อน ปัง
เบลปัง
ปัง
ปัง ปัง ปังแบบรีบๆ
รูเบล
ไปไหน
นี่แล้ว ทำไงอ่ะ
อ๋อ พาหนูมาถ่ายรูปอีกแล้ว
พาไปกินไอติมเบลกินไอติมไหม
ดูให้หน่อยว่าถ่ายติดไหม
พี่ช่วยหนูด้วย
เข็นมันด้วยดิ
ติดปะ
เจ็บ
น่าอยากไหม หรือไม่ เบล นี่มา อันนี้มาหามิ
มีถ่ายไปคนเดียวเถอะ หนูไปละ
โอ้โหเบลกล้อง
ไปเบลเข้าทางนี้ เข้านี้เข้านี้เออ เบล อันนี้หุ่นครับเร็ว
เบลเข้าไปข้าวเลยเนี่ยหอม
ไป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  ไงอุ้ย กินไงดี อยากกินอะไรดี กินอะไรบ้างเอ่ยมีข้าวไหมคะ
เมนูอาหารจะอยู่ด้านนี้ค่ะ
อ๋อ
cafe ที่อยากแนะนำอีกที่ก็คือ Bok Bok Society เห็นชื่อก็รู้แล้วว่าต้อนรับน้องๆขนาดไหน เมนูอาหารมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่ม ครบครันกันไปเลย นอกจากนั้นยังมีเมนูสำหรับน้องหมาด้วยนะ ภายในร้านตกแต่งเป็นแนวมินิมอล ส่วนด้านนอกร้านก็เป็นพื้นที่สีเขียวร่มรื่น กว้างขวาง พาน้องออกไปวิ่งเล่นได้ ยังไม่หมดเท่านี้ เขายังมีบริการรับฝากสัตว์เลี้ยงด้วยนะ คาเฟ่นี้อยู่ใกล้ๆกับ Lost Cafe ที่เราไปเมื่อกี้เลย
ของหมามีอะไรบ้างอะคะ
อ๋อของน้องหมาวันนี้จะมีเป็นสันในไก่อบแห้งค่ะไม่ปรุงรสนะคะแล้วก็มีเป็นคุกกี้ค่ะคุกกี้ตับไก่ทอดค่ะ
ไหนคะคุกกี้
คุกกี้จะเป็นเหมือนตัวโชว์ข้างในตู้อะค่ะ มีต่อการเข้าแล้วก็มี
ดูดิไปดู
เนี่ยเหรอคะ อ๋อเนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวเอาคุกกี้
เอาคุกกี้ตับไก่
เอาคุกกี้เดี๋ยวจ่าย จึ๊บคุกกี้ของหนู
แล้วกินคุกกี้ไหม
นะของหนูเหรอ
อ่า
เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่เฉิบนะ พี่แกะไวๆหน่อย
อ่ะเดี๋ยวก่อน
วัยรุ่น นี่ โอ้ยวัยรุ่นใจร้อน
เดี๋ยวก่อนรอก่อน
วันละสามเป้
เร็วๆจิมี่
รอก่อน
เร็ว
ดีนะไม่ไปดงเฮาไป
ก็ทำไงก่อน
เห็นไกลเลยไม่ไปแน่
ทำไร เราจะกินแล้ว
เร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
อุ๊ ย
ไม่สนใจ
Happy birthday Happy birthday to คุณรูเบล เย
ขอบคุณค่ะมี
้
เอากินดิกินคุกกี้เหรอ
อ้าว รูเบล
แต่หนูขอกินอันที่พี่เขาเอามาเสิร์ฟก่อนได้ไหมแบบว่าลองท้องอ่ะ
รูเบล รูเบลกินนี่ของหนูอยู่นี่
ออเดิร์ฟอะมี
ทำไงก่อนทำไงก่อน
ทำอะไรอีก
ขอมือก่อน ฮะ กินก่อน
พี่ค่ะ
กินได้เงียบ
โอ้ยกว่าจะได้กินยากเย็นเหลือเกิน
เงียบ
ขออีกชิ้นได้ไหม
อร่อย อืม อ่ะ อันนี้ต้องของอันนี้ของหนูเหรออันนี้ไม่ใช่ของหนู
ของนี้ก็เหมือนกับของหนู
กินน้ำแบบเร็วหิวน้ำไหม
มา
ของปีก็เหมือนกับของหนูเหมือนกัน
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปน้องลงกลุ่มได้ไหมคะ น้องชื่ออะไร
ถ่ายรูปหนูเหรอ ใช่หนูชื่อโรเบลไล
เดี๋ยวทำหน้าสวย
แต่เรียกหนูว่า Rubel ก็ได้นะ ออมมีแต่งตัวให้หนูเร็ว หนูสวยยัง ถ่ายสวยๆนะคะพี่
กี่ขวบแล้วคะ
สามเนี่ยวันเกิด
วันนี้วันเกิด
โอ้ยเหรอคะ
ใช่แล้ววันเกิดหนูเอง
ฮะ
สวย
โอ้ยอย่าชมหนูเขิน
เอาน้องลงเพจได้ไหมคะ
ไม่หยุดเนาะ
ได้ค่ะ
แมวกินไหม
ถ่ายให้สวยๆนะหนูลงเพจอะ
เดี๋ยวไม่สนใจเลยเดี๋ยว
แล้ว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อ้าวทำไรอ่ะ Rubel ไปไหน Rubel มานี่ Rubel Rubel เบลมานี่ มานี่ Rubel เบล มานี่ โอ้ ทำไมวิ่งหนีอ่ะ ฮะ
เจ็บไหม
เจ็บดิ
ทำไมล้มอ่ะ
สะดุดอันเนี้ย
โอ้เลือดออกเลยนะ ไปล้างไป แล้วเชือกไปไหนเนี่ย
เชือกมันหลุดไงตรงนู้นนะเขาจับแล้วมันหลุดเขาเลยวิ่งตาม
ดื้อนะ พามีไปแม่เลย เรียกไม่ฟังเลยนะ
เชือกหลุดอยู่ตรงนู้น
ไปล้างไป ที่เห็นแล้วจับกบโอ้ จับกบจับกบจังเลย
นี่ วิ่งอย่างนี้เลยแล้วก็
นี่ แล้วมันวิ่งหนีไปนู่นนะแต่เลยเนี่ย
เจ๊งเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
มันจะเข้ามามันแล้วมันก็ไปหยุดอยู่ยืนอยู่หน้าประตูแล้วก็เอาเข้าไม่ได้แล้วก็เดินมา
อ๋อเหรอพี่นึกว่าหมูจับมันอยู่
เฮ้อมันเขาล้มปุ๊บแล้วมันก็วิ่งไปหน้าประตูมันจะเข้าแล้วมันก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมมันก็เดินเดินมาหาเขาแล้วก็แบบนอน
มันก็เละนี่